14 เมษายนใน ROM Classic มีอะไรใหม่เข้ามาบ้าง และมีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับเพทวิน TopUp ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน เพทวิน TopUp ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับสำหรับในวันนี้นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามา1อีเวนต์นะครับชื่อว่า Goblin จอมป่วนนั่นเองนะครับให้เราเนี่ยเดินทางไปที่เกฟเฟนนะครับซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมฟรีเนาะให้เราทำ quest นะครับแล้วตัวเกมเนี่ยก็จะมีการแจกของให้เรานั่นเองนะครับผมนี่เลยมาที่เกฟเฟนเนี่ยจะแบบว่ามีตัว Goblin อยู่นะครับยืนอยู่ตามเมืองเห็นป่ะมีคนตีอยู่นะครับก็คือแค่ให้เราไปตีครับนี่หา Goblin ตีนะครับก่อนที่คนจะตื่นมาเยอะนะฮะนี่เห็นไหมเต็มเมืองเลยครับเราก็ตีไปปึ๊บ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 ชิวๆตีเสร็จก็กลับไปส่ง quest แค่นี้เลยนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับปึ๊บ เรียบร้อยนี่เห็นไหมฮะได้กล่องได้เงินนะครับก็สามารถทำได้ทุกวันนะครับตัวนี้ก็มาเปิดลุ้นกันว่าได้อะไรกันไปนะครับแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีให้ทำต่อเนื่องไป5วันเลยแล้ววันสุดท้ายเนี่ยจะได้การันตี Playing Card 2 ใบนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมที่เป็นตัวสาดน้ำเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับเพื่อนๆก็ยังสามารถไปทำได้ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับและในสัปดาห์นี้นะครับ Dungeon Cake นะครับผมก็มีการเปลี่ยนของนะครับเป็น Arius Diadem Blueprint นะครับผมตัวนี้ก็ควรจะซื้อเอาไว้นะครับเพราะว่าตัว Blueprint เนี่ยมันจะฝากสมุดแล้วก็ได้ลักหนึ่งด้วยถ้าเราค้าออกมานั่นเองนะครับที่เหลือก็เป็นหมวกธรรมดาครับเป็นหมวกที่ drop จาก monster ได้นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะเปลืองเงินก็ซื้อไว้ได้นะครับอย่างเช่นหมวกตัวนี้นะเพราะว่าค่า craft มันค่อนข้างแพงแล้วก็ได้ Attack 3 ด้วยก็สามารถซื้อตัวนี้ไว้ได้เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราต้องมารู้กันนะครับก็คือเรื่องของหอคอยดวงดาวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของ craft กันก่อนนะครับผมว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผมสำหรับวัตถุดิบในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นส่วนของสเกลครับผมนะซึ่งราคาขั้นต่ำก็150นะครับผมแล้วก็ Necklace of Wisdom นะครับ200นะครับใครที่ฟาร์มพวกไอโคโบเนี่ยฮะก็เอามาขายได้นะครับแล้วก็ Gold Sand ครับสำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มวัวนะครับก็จะมีตัวนี้เยอะนะครับก็สามารถรีบเอามาขายได้นะใครฟาร์มวัวนี่ต้องรีบเอามาขายเลยนะครับแต่รู้สึก Gold Sand มันจะซ้ำกับสัปดาห์แรกด้วยนะครับไม่รู้ว่าล้นตลาดหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมก็รีบกดซื้อมานะครับก็ยังสามารถที่จะซื้อได้อยู่นั่นเองนะครับผมนี่เรียบร้อยเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาอัพตัวกลุ่มดาวนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ถึงขั้น 9 แล้วฮะเหลือขั้นเดียวครับเพราะว่าเดี๋ยว จบซีซั่นเราก็ต้องอัพให้เต็มนะครับหรือถ้าใครไม่เต็มก็ไม่เป็นไรสามารถที่จะอัพย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องครับในส่วนของหอดาวยังคงอยู่นะครับหอดาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าในทุกสัปดาห์นะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของพวก คอมอาชีพนะครับที่เราสามารถเอาไปลงได้ในแต่ละชั้นนะครับผมนะก็จะมีการปรับตรงนี้ด้วยนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนบอสด้วยนะครับผม ซึ่งการเปลี่ยนบอสนะครับรอบนี้นี่บอกเลยว่าโคตรโหดนะทุกคนผมติดอยู่อันนี้อันเดียวนะครับแต่ดูบอสที่มันเอามาให้ครับบอสตานีครับ นี่คือบอสเดสตานีนะครับซึ่งมันมาแบบคูณ2คุณเห็นป่ะตรงนี้5/6นะตรงนี้6/6ตานีแบบคูณ2นะครับและใครที่ยังไม่เคยเจอตานีนะครับตานีเนี่ยคือบอสที่ถึกที่สุดในเกมนี้นะครับผมตั้งแต่ภาค Eternal Love นั่นเองนะครับก็เลยงงว่าเกมมันทำให้ใครเล่นนะครับผมนะสำหรับบอสตานี2ตัวนะครับแล้วของอื่นๆก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับในส่วนของชั้น5นะครับอันนี้จะเป็นตัวของเอเรเมส2ตัวนะครับแบบเบิ้ลเบิ้ลกันไปเลยนะครับหอ2นะครับนะก็จะเป็นตัวของสปาชายแบบเบิ้ลเหมือนกันนะ สปาชายเดทนะครับไม่ใช่สปาชายปกติที่เราล่านะซึ่งสปาชายเดทเนี่ยโอ้โหใครลองไปเจอนะครับมันจะแยกร่างเป็นแบบโอ้โหนารูโตะอ่ะ คาถาแยกเงาพันล่างเป็น10ตัวเลยนะครับแล้วก็หอคอยอันที่3เนี่ยก็จะเป็นวัวกับ Dark Lord นั่นเองนะครับ Dark Lord เดทก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันวัวก็ค่อนข้างถึกเหมือนกันนะก็เลยงงว่าโอ้โหเกมนี้ คิดมาให้ใครเล่นนะครับผมสำหรับหอคอยดวงดาวนะครับอ่ะและสิ่งสุดท้ายนะครับที่เราจะมาเตือนกันในวันที่14นะครับผมก็คืออย่าลืมนะครับในส่วนของการซื้อแฟชั่นจำกัดเวลานั่นเองนะครับเนื่องจากว่าในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่15 เมษายนเนี่ยแฟชั่น3ชิ้นล่างนะครับจะถูกเปลี่ยนนะครับเป็นแฟชั่นใหม่นั่นเองนะครับใครที่เป็นสายเก็บสมุดนะครับที่อยากได้ฝากเลือดนะครับหรือว่าฝากได้ MATK นะครับฝากได้เลือดตรงนี้เพิ่มอีกนะครับก็อย่าลืมมาซื้อนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ซื้อนะครับพรุ่งนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อแล้วนะครับแล้วไม่รู้ว่าเกมจะย้อนกลับมาให้เราเนี่ยได้เปิดหรือเปล่านะครับหรือว่าได้เก็บสะสมในตอนหลังหรือเปล่านั่นเองนะครับตัวนี้ก็อยากจะเตือนกันเอาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับผมนะส่วนที่เหลือก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เตือนเพื่อนๆว่าอย่าลืมนะครับเก็บกล่องในทุกๆวันด้วยนะครับในแมปที่มีหัวใจลงมาแบบนี้นะครับผมก็สามารถที่จะหากล่องเปิดได้ทุกวันนะครับใครที่เปิดทุกวันก็จะเติบโตได้เร็วขึ้นนะเพราะว่ากล่องพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสได้ของดีๆนะครับ Oracle Crystal เอย Nolan เอย Playing Card Eden Coin นะครับก็จะมีโอกาส drop จากกล่องพวกนี้ด้วยก็อย่าลืมมาเก็บทุกวันนะจ๊ะอันนี้เราก็เตือนกันใน stream อยู่บ่อยๆนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะก็มาอัปเดตกันประจำสัปดาห์นะครับผมมีกิจกรรมใหม่แค่กิจเดียวนะครับก็คือตัว Goblin จอมป่วนนั่นเองนะครับที่เหลือก็เป็น detail ปกติที่เราอัปเดตกันประจำสัปดาห์อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว ROM Classic นะครับถ้าชื่นชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่อง Junqko ได้ทำคลิปของเกม Ragnarok M Classic ต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ